โอ้เขาเลิกต่างด้วยไงเลิกนะซึ้งสมัครการผขอตัวน้องนไหนบอกผ่อนต่างคุณบอกสบายดีเนาะมื่อวานนี้เขาก็ออกมาอนามัยพาพี่น้องมาเบิ่งอนามัยพื้นที่แล้วกันหยกล่องเลยเนาะเพิ่นว่าบ่ได้ไทยตัวนี้เนาะมีแต่อนามัยและหยกล่องด้วยเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งล่องเพิ่นกําลังหยกอยู่เนาะนี่ก็สิแม่นพ่อแม่น่นมาตรวจเบิ่งงานเนาะสบายดีนี่ติเลาที่สบายดีแต่งานตัวนี้เพิ่นว่า งาน้องต้องไทยพิ่นว่ายกล่องลงมายกล่องเลยเนาะเจ้าของพิมงานก็เลยแจัดให้ดังมเพร้อบกเนเจ็เนาะอ่าเพิ่นว่าตอนบ่ายประมาณบ่าย0อนก็สเสร็จงานตัวนี้เดี๋ยวเราเบึงน้กันน้อพี่น้องมาชิแล้วรื้ว่แล้วเนาะ ใช้ลุยเขาล่องไงคักเนาะพี่น้องกำลังกำลังเห็นล่องทำมิดเนาะถือว่าฝนตกและดินก็อ่อนคักกันเลยเนาะกามีเอฟซีหลายๆคนถามโอ้บอโลดมีแต่คลิปยกล่องชวนมันไถสชวนมันบ่อส้วงหนีฮานาวะกับพอดีช่วงนี้มันบูมีงานอย่างเนาะบอกว่าสิเป็นงานไฮลงไฮนามันกับบูมีมีแต่งานไถสชวนมันกากำยกล่องมันเขากับมแต่คลิปตัวนี้ลราลงให้เบิ่งเนาะพี่น้องแต่ละคลิปมันก็บอกคือกันแต่ละพื้นที่ เราก็ไปไลยบ่อนเนาะมันก็มีแบบใหม่ๆนะการพพี่น้องช่วยกดไลก่กดแแร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อสิบุญพลาดคลิปใหม่ๆจากทีมงานของข้าเนาะ นี่กัมีเจ้าของที่พันเนาะพันใจดีพันเอาหมูมาสู่กินนี่สิ้นหมูเนาะพันเอาหมูมาให้กินนี่นี่กัเจ้าของทีเพิ่นมาแต่บ้านเนาะเพิ่นเมื่อเอาสิ้นหมูมาให้กินเนาะเอาสบายดีเลยที่ว่ายพอดีแล้วอากาศนี่สบายเลยนี่หยุกล่องนี่คลากร่างได้ไอ่เนี่งามบ่คักคลาคักคลาแล้วเป็นอลไรที่ไรสดน่ะแมนแมนเป็นแล้วเป็นแล้วได้สิพวกมันบ่เลยฮะแมนแมนเป็ดซว่างนลยได้ไหมคักร้ย การยางที่<ไ>พี่น้อง,งย,อย่างที่พี่น้องเห็นเนะะาะเมื่อวานนีนเนน่เป็นไปน้ำเ่าอยู่เฮือนนั่นเองพี่น้องเป็นไปน้ำเ่าตอนเศร้าในคลิปก่อนๆนั่นเนาะเป็นไปน้ำเ่าตอนเศร้าแต่โอ้หาไปยกล่องมันเพิ่นว่าเออแต่ว่าว้านนี่เ่าวไม่ได้ออกมาเนะเาะเ่าวก็ออกมามื้อน,นี้เออหลองในลึกาพื้นที่นี่ก็ประมาณหาไร่เนาะพี่น้องหาอะไรพันจ้างประมาณจากจักสองล้านป้ายนี่แหละ สองล้านหา้าสามล้านเนาะเพราะว่าถึงอนามัยแน่กะของหมูตัวเองเนาะของเจี่ยวก็ไม่ได้เอาลายเอาราคาแบบย้อนเจ้าเนาะเจ้าเจ้าอ๋อฝักเลยนี่ฮะอ่ะเดี๋ยวจะเพิ่มมารอบนี้มารอบนี้ก่อนเนาะเขาจังสีถามเพิ่นละกะันจังสี สัมภาษณ์เพิ่นแล้วก็จังสีขึ้นไปล่องนั่งเบิ่งน้ำเพิ่นว่าบรรยากาศอยู่ทึ่งโหลดมันสิเป็นแนนนอะไรเนาะเดี๋ยวเพิ่นกลับมารอบนี้ก่อนพี่น้องกะมีก๊กเค็งเนาะก๊กเค็งกับกุ้งมังหาดนี่ยมาแงวก็มีได้พี่น้องนี่เด้เห็นบ่ามาแงวนันเดยเห็นบ่พี่น้องมาแงวนี่กะถือว่าอยู่ในดงในป่าในความอุดมสมบูรณ์ในชุดยอดเนาะ อาเดียเเเเด๋ยวจะเพื่อกลับมารอบในสิถามสัมภาษณ์เพื่อนเพิ่งก่อนเดี๋ยวไปถามมึงจะเฉพาะก่อนโอสบายดีเอฟซีนี่ดิอโอ้เป็นไรบรรยากาศฝนก็นจหกตกแลนะ้วเนาะเย็นดีอ๋อเย็นดีกองมนตกนี่เย็นดีเป็นได้งานนี่ ไม้ได้งานนี่ยขักไวแต่ควางที่เขาใจใส่ขักเออมันดูแลเใจใส่ขักเนาะอ๋อ้ถือว่าล็อก็เห็นมันงามๆเนี่ยเด้อเห็นซื่อดิ้นนอนครับเนาะดินเนาะจนในย้งไว้บ่งหางนี่ยยงไว้เข้าเลิกโพดเข้าเลิกโพดอ๋อตัวิ่งน่าเด้อพี่น้องเข้าเลิกโพดจนได้ย่อไว้หางนี่ก็ได้เนาะเพราะว่าคันว่างคุ้งนี่มันหาจิ๊บเสนผมบอกได้บ่หาจิบเสน ý thấy từ tham trên nó mà cái, cái thấy lực oh, lái cả và khá cầu ô nào đếm với mình lên đó mình lên quá xây nhục chỉ cái này mà thả quân đi hết nó ือก็ว่าบืนขึ้นโน้นเนาะพี่น้อง นี่เขาจะเป็นเก็บงานเนาะเพราะว่ามันอยู่ทิศก้นไม้เขาต้องเก็บรายละเอียดให้ดีๆเลยเพราะว่าเพื่อให้ลกูกค้าถือใจเนาะเพราะว่าเวลาเขาไทายมาส่วนงานมันก็สิบุ่นุดปปได้เขาก็าต้องได้เก็บในบ่อนติดก้นไม้นี่เนาะพี่น้องเป็นเงาพี่น้องล่องก็ได้โอ้ขาหลายเนาะบ่หาแต่ใไซเครื่องหยกเด้อ ใส่หางสีหยกนึกอะงามคือกันเนาะขอคันว่าคนเก่งดีคนดีมีสี่มือเนาะใส่เครื่องหยกกับขากือกันใส่พันหยกกับขากือกันแนบมึงขึ้นหลังนึกกับขากือกันพี่น้องเนี่ยเห็นบ่าวกาลังหยกคือตอนนี้เนาะบรรยากาศกือขึ้นท้อง้าคขึ้นขึนได้พี่น้องเนี่เห็นบ่

พันๆเนาะเออมันออเออดึงแห้งเลยอ่ปมาเนาะปามันไทขึ้นชื่อกโคนขึ้นมือาเลยเนาะมันงอลองพี่น้องเลยความงามก็กลิเนาะ เ,เดี๋ยวเราทานสอ,<า>องเจ้าดีดเออเป็นก็นนไม่แม้จะทานนี่ เจ้าให้หลไถเลยเจ้าชีลงยางนลงมันตอนนี้ลงมันเลยลงมันเน่ยเนื้อที่ของเจ้านี่ตกประมาณสามลยเนาะสามากัวสามาสามไร่กลัวแต่ว่าเธอดินพ่อชมคนบอกว่าต้องไถยกล่องยกล่องรูดยกล่องเลยชีบูกเลยชีูกเลยค่ะแต่ผลคือผลที่ตกผลตัวชือว่าดินพ่อชมเนาะแม่แม่ออสบายคิดที่พ่อพ่ดีจดีคนที่นองเบอร์นี้ตัวเบอร์นี่เนอะแม่แมเพราว่าอบายดี ทางเจ้าของเพิ่นกว่าคักหลายเนาะเห็ดในิ่นนี่บ้าคักเนาะชาวร่องคังกแรกนี่ฮะโอ้โหนี่เห็ดคักกุลยนี่ฮะเจ้าให้เขาเห็ดแต่กินนี่ก็โอเคเลยนี่เจ้าลงไปชี้จูเพอร์ไลจูเพอร์คอยหลงมึงเราคอยมาน้าแต่ชาวบ่มีเบิ่งเบียกนี่งานมันจะแน่วเลยนีเป็นเบียดเยอะเนาะเออมันชงก่อนเป็เบื้องคนอ่าสารับคลิปนี้ก็รจะได้จบลงเพีงเพื่อนเนาะพี่น้นอ,นองเพราะว่าเดียวแล้ว,ว,วจังหน่อยเขาก็สิยกร่อง จังิถ่ทยลงให้พี่น้องเบ่งอีกเนาะถือว่าผานใ่ไก็โอเคแล้วเนาะพี่น้องเพราะว่าเขาเห็ดได้ก็ประมาณจากักสองลาแล้วนี่ประมาณไรยหนึ่งนี่แหละแต่ว่าเป็นร่องงามดีค่ะอ้เห็ดนดินชุ่มลายมันกัคักนะพี่น้องเนาะกับหากพี่น้องช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด,กดกระดิ่งเผื่อจะได้พลาดคลิปใหม่ๆจากทีงมงานของพวกเฮาหรือว่าสนใจอยากทายชวนก็สามารถติดต่อมาได้เนาะที่เบอร์โทร ผี 8, เพื่อเทอศูนย์สามศูนย์เก้าเก้าสี่สามห้าแปดนาะยินดีใหบ้บริการบม่ว่าจะเป็นงานน้อยหรืองานใหญ่เขาก็พร้อมที่จะบริการลูกค้าทุกๆคนเนาะขอว่าขอ,พอเพียงแต่ลูกค้าเอินใจเอ็นหาเขาก็ยินดีให้บริการเนาะสำหรับคลิปนี้ก็จะได้จบลงเพียงท่านี้เด้อพี่น้องเด้อขอขอบใจผากติดตามเนะด้อ